นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ได้ตัดตูดทุเรียนออกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูซี่ ทุเรียนนะคะที่มันแยกออกแล้วเราก็ตัดตามรอยเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็ได้ตัดตูดทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเห็นซี่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เอามีดกรีดลงไปเลย 1 2 3นะคะ 4 5นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปกรีดตามรอยที่เราได้เอามีดกรีดไว้แล้วนะคะ ไปค่ะไปกรีดกันเลย พอเรากรีดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะแหวกตรงที่เรากรีดนะคะ นี่นะคะ ขอโทษนะคะเมื่อกี้แหวกแรงไปหน่อยนะคะเราก็จะเจอพูทุเรียนของเราทีละพูนะคะ เราก็จะแหวกออกมานะคะ นี่ค่ะ ทำเป็นแบบวิธีบ้านๆนะคะ ทำที่บ้านด้วยตัวเองนะคะ เมื่อเรา เปิดทุเรียนออกมานะคะที่เราผ่าตามรอยแล้วนะคะเราจะเห็นว่ามันจะมีแกนตรงกลางที่กั้นไว้นะคะเราก็ ต้องผ่าแกนมันออกนะคะเพื่อให้เจอเนื้อได้ง่ายขึ้น นี้นะคะ แล้วเราก็ ฉีกออกมานะคะ ให้เจอทุเรียนนะคะ นี่ค่ะ แนวนอน ก็จะหยิบทุเรียนออกมานะคะ พูสวยๆแบบนี้เลย ว้าว ค่ะ นะคะ เห็นเนื้อก็ฉีกออกมา นี่นะคะ พูสุดท้ายของเราค่ะ กรีดไปโดนเนื้อนิดหน่อยนะคะ ต้องขออภัยค่ะ แต่ก็ยังได้พูใหญ่สวยๆอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ พูใหญ่สวยมาก ขอจบการปอกทุเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ ปอกไม่ยากเลยค่ะ ว้าว